บรรยากาศช่วงเช้าครับ วันที่ 6 กุมภาพันธ์ครับ จัดส่งงัวครับ งัวโคมแม่ลูกครับ งัวงามครับ จัดส่งตำบลขามป้อมครับ บ้านหนองสิมครับ ส่งคุณพ่อเหี่ยวเด้อ รอรับงัวงามได้เลยครับ แม่สมให้เมื่อวานครับ สมกับพ่อช็อกโกแลตครับพี่น้องครับ เนื่องจากมีผู้โทรมาหลายสายครับ ต้องการแยกลูก แต่บ่าวตึงบ่ได้แยกครับ ให้ไปนำแม่มันเลยครับ พุ้น แม่กับนมย้วยตีนหางครับ สมให้เมื่อวานครับ เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศตอนลงงัวครับ บ้านหนองสิมครับ คุณพ่อเหี่ยวรอรับงัวได้เลยครับ บรรยากาศช่วงเช้าครับ วันที่ 6 กุมภาพันธ์ ส่งงัวคุณพ่อเหี่ยวครับ โคมนี้ครับ มีเจ้าของแล้วเด้อพี่น้องครับ มาค้ำมาคูณนำคุณพ่อครับ ลงมา ลงมา มาเป็นรอบที่สองครับ พ่อเหี่ยวครับ บ้านหนองสิมนะพ่อเนาะ คุณน่ะ ใส่เสื้อบ่าวตึงอย่างดีพี่น้อง FC เด้นี่ FC ของแท้เด้นี่ คุณน่ะ นั่น เห็นบ่นี่ ตำบลขามป้อมครับ อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบล ไปละไป เข้าคอกก่อน แม่ลูกแรกใส่ใหญ่ๆ ลูกแดงๆ ไปพุ่นพุด ไปเข้าคอกเข้าหลักก่อนเร็ว นี่ลูกงามแฮงครับพี่น้องครับ มีแต่ผู้อยากถามแยก ก็เลยให้คุณพ่อเอาหมดซะ ทั้งแม่ทั้งลูก ไป
โอ้ ถ่ายเข้าให้ใหม่เรียบร้อย
ถ่ายเข้าให้ใหม่ เข้าบ่งาม ลูกมันนั่น คันอันดังมันบ่ดีก็ปาดออกก็ได้ ใส่ตำเมาไว้ก็ได้ เขาซี่บ่ดีมันก็บ่เซาง่ายเด้ เป็นนำผู้แทงอยู่
ข้างบ่เป็นหยังเนาะ
บ่เป็นหยังครับ ซุมนี่ เออ ผูกได้ปล่อยได้ อยู่หั่นก็ปล่อยคือกัน จับได้อยู่
มันลูกมันหมดแล้วบ่ถึงแม่นอยู่เนาะ
แม่นอยู่นี่แหละครับ งัวกับบ้านเด้ ซื้อกับเจ้าของเขาเอาคักเด้ พุ้นน่ะ น้ำย้อยยังๆ อยู่ อันสมให้เมื่อวานเห็นบ่ ข้าวน้ำย้อยยังๆ <laughs> มันขึ้นหลายรอบแล้ว เราก็ยังว่าเราบ่สม
เออ
ผู้เฒ่าเลี้ยง เราสิขายอย่างเดียว พู้นโคมของบ่าวตึงอยู่พุ้นครับ มาสุดก่อนครับ อยู่ท่งอยู่ท่าพุ้น บรรยากาศล้อมรอบ ลูกอ้วนแล้วเพิ่นว่า เปิดราคาอยู่บ่พ่อ เปิดราคาอยู่บ่ เปิดสิไปถ่ายให้
เปิดดอกพอดีเลี้ยงแล้ว
นี่ลูกสาวครับ คันอยากแบ่งก็โทรหาคุณพ่อเด้อ แบ่งแม่ก็ได้ แบ่งลูกก็ได้ <laughs> ไอ้ดี สูงยาวอัดลาด เดี๋ยวนับเงินกับคุณพ่อก่อนครับพี่น้องครับ เอาไปส่งไสแล้วครับลูก สำโรงเนาะ โอ้ สำโรง นี่แหละครับ หม่องอยู่หม่องเซาครับ คอกพ่อเหี่ยวครับพี่น้องครับ บ้านหนองสิม ตำบลขามป้อม อำเภอชานุมาน โอ้ อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลครับ ส่งหนึ่งโคมครับ มีเจ้าของแล้วเรียบร้อย ใครสนใจโทรหาพ่อเหี่ยวได้เด้อ พร้อมแบ่งปัน มักแม่ก็เอาแม่ มักลูกก็เอาลูก แต่ว่าคันแยกก็สิแพงแน่เนาะพ่อเนาะ ธรรมดาครับพี่น้องครับ พุ้นนะ โอ้ย ลูกเด็ดอีหลี เด็ดอีหลีลูกพุ้นนะ เป็นลูกพริกแดงครับ เดี๋ยวเอาใบสมมาให้คุณพ่อก่อน สมให้อย่างดี สวัสดีครับผม
ของแม่เองบอกเพื่อนละ
มาส่งงัวพ่อเหี่ยวบ้านหนองสิมครับ ผ่านมาเห็นกล้วย
ตัวนี้นี่มันหนึ่ง
มาเบิ่งกล้วยก่อน กล้วยทางนี้ถืกๆ 15 บาทนึงเด้นี่ ได้จักหน่วยวะ สอง สี่ หก แปด 10 ได้ 10 หน่วยพี่น้อง 15 บาท
ว่า 50
ถืกหน่วยได้จักบาทเนาะนี่เนาะ
ตัวนี้เพิ่นว่า 50 บาท
เออ กล้วยบ้านเฮาบ่ได้บ่มแก๊สเด้อพี่น้องนี่
เพิ่นว่า 40 มีแต่กล้วยเฮาเอง
เออ กล้วยบ้านเฮาครับ พอซื้ออยู่ดอกนี่ กล้วยแฝดก็มีนี่ นี่
นอนดีกว่ากล้วยแฝด
คุณแม่ขายกล้วยอยู่บ้านหนองสิม
ขามป้อม
ขามป้อมเด้อ ติดกับหนองสิมเนาะพ่อนี่
เออ มีทางเดียว
บ้านหนองสิม มาแต่ส่งงัวมั้งหั่นนี่ ส่งงัวพ่อเหี่ยว
โอ้
พ่อเหี่ยวสั่งงัวนำ
ถืกแน่ละบ่ แพงแน่ละบ่เดี๋ยวนี้
พอไปพอมาครับ
บ่ เออ
บ่ถืกบ่แพง พอซื้อได้
ได้อยู่ซ้ำ
เอาแบบไหนครับ เลือกเอาเลย
สามอัน
น้องต้นโพ เลือกเอาเลยครับ
ตัวนี้เพิ่นว่า 50 ตัวนี้เพิ่นว่า 40 ว่า
เอาตัวนี้จักอันครับ สามอัน 30 40 45 ตอนนี้บ้านขามป้อม บรรยากาศสดๆ ครับ อันนี้ก็ปิ้งไก่ครับ ปิ้งคอมันนี่ครับ
ละ 10 บาท
กินกับตำบักหุ่งเด้อพี่น้อง กินกับตำบักหุ่ง ละ 10 บาท